สำหรับในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญของชาวเมษค่ะ เนื่องเพราะว่าดาวพฤหัสบดีดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์กำลังจะเคลื่อนย้ายราศีแน่นอนค่ะว่าการย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนั้น ดวงดาวจะมีมาตรฐานโดดเด่นเป็นมหาอุจ จึงเป็นจังหวะที่พลังของดาวพฤหัสจะเข้มแข็งที่สุดในรอบ สิบสอง ปี จึงส่งผลชัดเจนต่อโชคลาภความสำเร็จ การศึกษาความก้าวหน้าในชีวิต และสำหรับเด้งแรกของความเฮงนั้นนะคะ ก็นับว่าดวงดาวจะเข้ามาเปิดโอกาสครั้งใหญ่ให้กับชาวเมษ ทำให้คุณจะพบกับความสำเร็จเข้ามา หลายคนนะคะ จะได้ขยับปรับตำแหน่งให้สูงกว่าเดิม และก็ยังเป็นโอกาสที่คุณจะได้สร้างชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ แต่ความพิเศษก็ไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ เพราะว่าตำแหน่งของดาวพฤหัสบดีในราศีกรกฎจะโคจรเป็นปฐุมเกณฑ์กับดวงชะตาจึงเป็นจุดที่ดวงดาวจะเปล่งประกายงดงาม เปรียบเสมือนกับดอกบัวที่เบ่งบาน บ่งบอกถึงความมั่งคั่ง ความมั่นคง และการเจริญเติบโต ความสุข ความสมบูรณ์ และเด้งที่สองของความเฮงก็คือดวงดาวจะช่วยหนุนเสริมนะคะ ในเรื่องของทรัพย์สินหลักทรัพย์ การซื้อขายบ้านที่ดินทรัพย์สินอสังหา รวมไปถึงการสร้างฐานะและหลักประกันชีวิตที่มั่นคง ดังนั้นค่ะ ตุลาคมนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่เดือนที่ชาวเมษทั้งหลายจะได้สร้างโอกาสใหม่ แต่ยังเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น สร้างรากฐานที่แข็งแรง เพื่อรองรับความเจริญรุ่งเรืองในอนาคต เป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวจะเปิดทางให้คุณจะดวงดีถึงสองเด้ง รวยเฮงถึงสองต่อ ทั้งความสำเร็จและความมั่งคั่ง ความร่ำรวยจะมาพร้อมกัน และในคลิปนี้นะคะ แม่หมอจะพาไปเจาะลึกค่ะว่าการโคจรของดาวพฤหัสบดีและดาวดวงอื่นๆนั้น จะส่งผลต่อชีวิตการงานการเงินความรักและสุขภาพของชาวเมษอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับในเดือนตุลาคมนี้นะคะ แม่หมอก็มองว่าน่าจะเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของปีนี้เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีซึ่งก็เป็นหนึ่งในดาวตรีเทพ เป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์เนาะ ในวันที่สองตุลาคมจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ จะได้ตำแหน่งมหาอุจพร้อมกับเกณฑ์อันเป็นมงคลที่เรียกว่าปฐุมเกณฑ์ในคราวเดียวกัน จึงนับว่าดาวใหญ่ดวงนี้จะส่งผลดีให้เกิดกับชาวเมษค่ะ ดาวพฤหัสในพันธุนั้นก็เปรียบเสมือนกับการที่คุณจะได้ตั้งหลักใหม่ เหมือนกับคนที่เดินทางมานานฝ่าลมฝ่าฝนฝ่าพายุ จนได้กลับบ้านในรอบ สิบสอง ปี เอาล่ะชีวิตของชาวเมษเนาะในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือว่าจะเต็มไปด้วยโอกาสใหญ่และข่าวดีนะคะ หลายสิ่งที่เคยติดขัดก่อนหน้านี้จะเริ่มคลี่คลายบางคนก็เริ่มที่จะมีกำลังใจ ชีวิตมีจุดโฟกัส มีเป้าหมาย อยากจะพาตัวเองไปสู่ความมั่นคง ดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนของโชคลาภ ความสำเร็จ โอกาสใหม่ๆ การย้ายราศีในครั้งนี้ก็ถือว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ช่วยหนุนเสริมให้ชาวเมษจะโดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศ การที่ผู้คนรอบข้างจะยอมรับในตัวคุณผู้ใหญ่จะเอ็นดู เจ้านายจะสนับสนุน โอกาสดีๆจะวิ่งเข้าหาคุณบ่อยขึ้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ความเป็นปฐมเกณฑ์ของดวงดาวนั้นก็จะช่วยเสริมให้คุณเกิดความมั่นคงในเชิงทรัพย์สิน ฐานะและครอบครัว หลายคนมีโอกาสจะได้บ้าน ได้รถ ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ในช่วงตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเอาล่ะอย่างไรก็ตามในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนั้น ก็ปรากฏว่าดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีกัน ซึ่งก็เป็นภพอริในดวงชะตา ตรงนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ชาวเมษหลายคน คุณมีเหตุให้ต้องจ่ายเงินเสียเงินไปกับการแก้ไขปัญหานะคะ บางคนก็จะต้องเสียเงินไปกับเรื่องของสุขภาพ ความสวยความงาม การปรับปรุงแก้ไขสิ่งต่างๆหรือว่าในความสัมพันธ์ความรักนั้นก็อาจจะมีเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆ ให้จะต้องคุยต้องเคลียร์กันก็เป็นไปได้ค่ะ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมค่ะดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีตุล เมื่อดาวอาทิตย์ได้ย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดนั้น ตัวของชาวเมษก็จะต้องระวังนะคะ คุณจะเกิดความร้อนอกร้อนใจอยู่บ่อยๆ ช่วงนี้เรียกว่าจะหัวร้อนง่ายนะคะหรือบางทีนะคะ ความสัมพันธ์กับคู่ครองคู่รักคู่สัญญา หรือว่าหุ้นส่วนนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องมีเอ่อเรื่องของการกระทบกระทั่งกัน บางคนก็แปลว่าช่วงนี้คนรักหรือแฟนอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางอยู่บ่อยๆ ก็เป็นไปได้ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ภพมรณะ ดาวพุธก็เป็นดาวของการสื่อสารการเจรจาเนาะ พอเข้าไปอยู่ในมรณะก็แปลว่าการสื่อสารของคุณอาจจะเกิดข้อติดขัดในเรื่องของเอกสารข้อตกลงหรือการลงนามช่วงนี้มีเกณฑ์จะสะดุดก็ได้ ตัวของชาวเมษเองนะคะ ก็จะต้องระวังในประเด็นการพูดการสื่อสารที่จะเกิดความผิดพลาดสื่อสารไม่ตรงประเด็นนะคะ ยี่สิบหก ตุลาคมค่ะดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณจะย้ายเข้าสู่ภพมรณะ ในข้อควรระวังก็แปลว่าชาวเมษนะคะ มีเกณฑ์จะเจ็บป่วยไม่สบาย และสุ่มเสี่ยงกับการมีปัญหาด้านสุขภาพนะคะ บางคนก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าดาวอังคารนะคะ จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีในราศีพิจิกเนาะเอาล่ะในมุมที่ดีนะคะ ก็แปลว่าในหลายคนคุณมีโอกาสจะได้เดินทางไกล อาจจะได้ไปต่างประเทศต่างแดน หรือก็จะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นเรื่องที่ดีกับหัวใจของคุณนะคะ ปิดท้ายในช่วงสิ้นเดือนค่ะ คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมดาวพุธก็จะถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีตุลอีกครั้ง เมื่อดวงดาวถอยกลับเข้าสู่ภพปัตตนิ ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์กับคนรักหรือว่าคู่ค้าคู่สัญญา ช่วงนี้จะมีเรื่องเก่าๆกลับมาให้ต้องสะสาง บางคู่ก็จะต้องหันหน้ามาคุยกันอีกครั้ง เพื่อแก้ไขปัญหาที่ค้างคาให้หมดสิ้นไปนะคะ ในด้านการงานสำหรับการงานของชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ถือว่าจะเต็มไปด้วยพลังผลักดัน จากดาวพฤหัสบดีที่ย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎนะคะ นับว่าดวงดาวจะช่วยเปิดโอกาสใหญ่ๆให้คุณได้แสดงศักยภาพ หลายท่านจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ และมีจังหวะที่คุณจะได้ก้าวหน้าในเรื่องของการงานอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ช่วงปลายเดือนตุลาคมนั้นก็ปรากฏว่าคุณจะมีแรงกดดันจากดาวพุธและดาวอังคารในภพมรณะ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร การสื่อสาร หรือจะเกิดความขัดแย้งกับคนรอบข้าง อย่างไรก็ตามนะคะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ ยังโคจรอยู่ในราศีกุมค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่การันตีนะคะ ว่าการงานความรับผิดชอบของชาวเมษในเดือนตุลาคมนี้จะสำเร็จลุล่วงไปได้ในท้ายที่สุดนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำรับราชการนะคะ เดือนนี้ถือว่าจะเป็นจังหวะที่คุณจะมีชื่อเสียง มีความสามารถเป็นที่โดดเด่น ผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าจะมองเห็นคุณค่า จนมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ๆให้คุณรับผิดชอบ เป็นช่วงที่คุณจะได้พิสูจน์ฝีมือแสดงความเป็นผู้นำนะคะถ้าหากคุณทำงานสายราชการก็มีเกณฑ์จะได้รับตำแหน่งใหม่ หรือได้รับมอบหมายภารกิจที่สำคัญต่อหน่วยงานนะคะ เพื่อนร่วมงานโดยรวมก็ค่อนข้างที่จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แต่คุณจะต้องระวังคำพูดความใจร้อนในช่วงปลายเดือน และถ้าหากคุณใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ความก้าวหน้าในงานจะปรากฏชัดเจนมากนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ขาย เดือนนี้บอกเลยค่ะว่าจะเป็นช่วงที่การค้าของคุณจะคึกคัก ธุรกิจที่เกี่ยวกับบ้านอสังหาของใช้ในครัวเรือน หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการดูแลครอบครัว จะขายดีมากเป็นพิเศษค่ะ การตลาดแบบปากต่อปากคำแนะนำจากผู้ใหญ่ เครือญาติจะช่วยสร้างฐานลูกค้าใหม่ๆให้มากขึ้นคุณมีเกณฑ์จะได้ขยายฐานลูกค้าหรือจะได้ออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามา เพียงแต่ในช่วงปลายเดือนนะคะ คุณจะต้องระวังปัญหาในเรื่องของการจัดส่ง ความผิดพลาดเกี่ยวกับเอกสาร หรือการเจรจาที่อาจจะเข้าใจไม่ตรงกันนะคะ ยังไงคุณจะต้องใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เพื่อไม่ให้เสียความเชื่อมั่นจากลูกค้าจะดีที่สุดนะคะสำหรับท่านที่กำลังหางานหรือว่ารอการตอบรับนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะช่วยเปิดโอกาสให้คุณได้งานที่มั่นคง ผู้ใหญ่จะเมตตาสนับสนุน คุณอาจจะได้งานผ่านการแนะนำจากคนในครอบครัว เครือญาติ หรือว่าผู้ใหญ่ในสายงานจะเรียกตัวคุณนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับบ้านอสังหาริมทรัพย์ การเงินการบริการงานราชการ ช่วงนี้ก็มีโอกาสสูงค่ะที่คุณจะประสบความสำเร็จ จะได้งานอย่างที่คุณหวังนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ การเงินของชาวเมษนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ก็มีทั้งด้านดีและด้านที่ต้องระวังอยู่บ้างนะคะ เอาล่ะในช่วงต้นเดือนเนาะด้วยพลังของดาวพฤหัสนะคะ ที่ได้ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ที่จะโคจรเป็นทั้งมหาอุดและก็ปทุมเกณฑ์ตรงนี้ก็จะช่วยหนุนนะคะ ทำให้การเงินของคุณจะอยู่ในจุดที่มั่นคงมากขึ้น จะมีแหล่งรายได้ที่แน่นอน หรืออาจจะได้แรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่และครอบครัว บางคนก็อาจจะได้เงินก้อนใหญ่จากการขายทรัพย์สิน ขายบ้านที่ดินนะคะ บางคนก็จะได้ผลตอบแทนจากการเก็บออมที่คุณเคยสะสมมาก่อนหน้านี้ จนทำให้คุณจะมีหลักประกันทางการเงินที่ทำให้คุณสบายใจมากขึ้นนะคะ แต่เอาล่ะต้องยอมรับเนาะว่าตั้งแต่ สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ปรากฏว่าดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีกัน ซึ่งก็เป็นภพอรินะคะ ส่งผลให้ชาวเมษอาจจะมีรายจ่ายที่มากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เช่นค่ารักษาพยาบาล ค่าใช้จ่ายที่มาจากปัญหาสุขภาพ หรือรายจ่ายเล็กๆน้อยๆที่สะสมจนกลายเป็นก้อนใหญ่ และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่คุณอย่าได้ประมาทเป็นอันขาด เพราะถึงแม้ว่ารายรับของคุณจะมีเข้ามามากก็จริง แต่เงินก็อาจจะไม่ได้เหลือให้เก็บมากนักนะคะส่วนโชคลาภของชาวเมษในช่วงนี้ก็มาจากเลขบ้านเลขรถ หรือเลขที่เกี่ยวกับการทำงานเลขออฟฟิศเลขแผงค้าขาย จะเป็นเลขนำโชคของคุณนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ค่ะ ก็ปรากฏว่าดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ภพอริในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ หลายคู่ก็จะมีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยนะคะ ทำให้คุณจะต้องเสียเวลาเสียใจ หรือบางทีนะคะ จะมีรายจ่ายที่เกิดจากความรักเข้ามาก็เป็นไปได้สำหรับคนที่โสดนะคะ เดือนนี้นะคะ โดยรวมนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่หัวใจของคุณเริ่มกลับมาคึกคักนะคะ ถึงแม้ว่าดาวศุกร์ในอารีอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจ หรือเจอคนที่เข้ามาแล้วรู้สึกลังเลก็จริง แต่ดาวอาทิตย์ที่เข้ามาเล็งลัคนานั้นจะส่งผลให้ในหลายคน คุณจะได้พบเจอกับคนที่มีเกียรติ มีฐานะ มีตำแหน่งชื่อเสียง เข้ามาให้ได้ทำความรู้จักกันผ่านการทำงานผ่านกิจกรรม หรือกลุ่มเพื่อนฝูงนะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงต้นเดือน อาจจะมีเรื่องให้ต้องจับตาบ้างอยู่เล็กน้อย ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาภาระค่าใช้จ่าย ความไม่เข้าใจกัน หรือความเหนื่อยเนาะที่ต่างฝ่ายต่างก็เก็บไว้ จนเกิดความไม่พอใจ เกิดความรำคาญใจต่อกันและกันก็ได้ และช่วงนี้ชาวเมษนั้นจะต้องระวังการสื่อสารที่ผิดพลาดบางครั้งบางที ความใจร้อนของคุณก็อาจจะทำให้บรรยากาศความรักตึงเครียดอยู่บ่อยๆนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง สุขภาพของชาวเมษในเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าจะต้องใส่ใจมากเป็นพิเศษนะคะ เนื่องเพราะว่าดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณจะโคจรอยู่ในภพมรณะ ก็ส่งผลให้เจ้าชะตามีเกณฑ์จะมีอาการเจ็บป่วยแบบกระทันหันหรือบางทีโรคเก่าๆที่เคยเป็นอาจจะย้อนกลับมาเป็นใหม่ และสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ภาวะกรดไหลย้อน นอกจากนี้ก็ยังมีสัญญาณเกี่ยวกับอาการอักเสบกล้ามเนื้อ การบาดเจ็บ รวมไปถึงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ และดาวอังคารที่โคจรเป็นมรณะก็อาจจะทำให้คุณนั้นรู้สึกเหนื่อยล้า และก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บมากขึ้นด้วยนะคะ สำหรับวันที่อารมณ์ไม่ดีมีเรื่องให้ต้องทะเลาะกับคนที่บ้าน จะได้แก่วันที่ ห้า หก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่ เสี่ยงทายได้ไพ่ เดอะชาริออต แปดเหรียญ และห้าดาบ สำหรับในเดือนตุลาคมนี้เนาะไพ่ทาโร่ทั้งสามใบที่แม่หมอเสี่ยงทายได้มานั้นถือว่าจะสะท้อนภาพชีวิตของคุณได้อย่างชัดเจนเริ่มต้นจาก The Chariot นะคะที่บ่งบอกถึงพลังแห่งชัยชนะความมุ่งมั่นชาวเมษในตอนนี้ก็เปรียบเหมือนกับนักรบที่ยืนอยู่บนรถศึกพร้อมจะพุ่งไปข้างหน้าถึงแม้ว่าเส้นทางจะเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่ถ้าหากคุณควบคุมจิตใจและทิศทางให้ดีความสำเร็จยิ่งใหญ่จะรออยู่ตรงหน้าอย่างแน่นอนไพ่ใบนี้ก็สอดคล้องกับดาวพฤหัสที่โคจรเป็นมหาอุดนะคะเป็นพลังของดวงดาวที่เปิดประตูแห่งโอกาสและเกียรติยศถ้าหากคุณพร้อมกล้าที่จะลุยการไปถึงเป้าหมายและได้รับชัยชนะนั้นก็จะกลายเป็นของคุณในปลายทางอย่างแน่นอนส่วนไพ่ใบต่อมาคือไพ่แปดเหรียญนั้นนะคะก็เป็นสิ่งที่สะท้อนว่าความสำเร็จทางการเงินที่คุณจะได้รับมาไม่ได้มาเพราะโชคชะตาเพียงอย่างเดียวแต่มันเป็นผลจากความขยันการฝึกฝนและความใส่ใจในรายละเอียดนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าทุกเหรียญที่ปรากฏขึ้นนั้นคือผลลัพธ์ของหยาดเหงื่อแรงกายที่คุณตั้งใจทำอย่างต่อเนื่องถือว่าหลายคนนะคะคุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลตอบแทนที่งดงามในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะแต่ก็นั่นล่ะค่ะชาวเมษโลกใบนี้ไม่ได้มอบแค่ความสุขและความสดใสเพียงอย่างเดียวเพราะว่าไพ่ห้าดาบไพ่ใบสุดท้ายก็เหมือนกำลังจะมาเตือนนะคะว่าตุลาคมนี้มีโอกาสที่คุณอาจจะต้องไปอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งการปะทะด้วยอารมณ์คำพูดหรือต้องไปเผชิญหน้ากับคนที่คิดเห็นแตกต่างไพ่บอกว่าบางทีการชนะก็อาจจะทำให้คุณสูญเสียสิ่งที่สำคัญหรือว่าสูญเสียโอกาสก็ได้ดังนั้นค่ะทางเลือกที่ฉลาดอาจจะไม่ได้หมายความว่าการที่เรานะคะจะต้องลงไปต่อสู้ในทุกสนามไม่จำเป็นต้องไปเถียงหรือต่อปากต่อคำกับคนอื่นในทุกเรื่องแต่การที่เราเลือกถอยออกมาอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมนั่นต่างหากคือชัยชนะของคุณและเมื่อเราอ่านไพ่ทั้งสามใบผสมรวมกันก็จะเห็นนะคะว่าเดือนตุลาคมนี้จะเป็นเดือนที่เรียกว่าชัยชนะของคุณแลกมาด้วยสติคุณมีพลังที่จะก้าวไปข้างหน้ามีโอกาสที่จะได้เก็บเกี่ยวผลลัพธ์จากความพยายามที่ผ่านมาแต่ก็จะมีบททดสอบให้คุณได้เรียนรู้ค่ะว่าไม่ใช่ทุกการต่อสู้จะคุ้มค่ากับการทุ่มเทสุดตัวไพ่บอกว่าคุณจะต้องเลือกสนามให้ดีวางใจให้มั่นรู้จักใช้สติแทนอารมณ์หากคุณทำสิ่งเหล่านี้ได้นอกจากความสำเร็จที่คุณจะได้เข้ามาแล้วคุณยังสามารถที่จะรักษาสิ่งที่สำคัญในชีวิตไว้ได้อย่างครบถ้วนด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆนะคะ ยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องเลขมงคล Lucky Number Channel ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ